อยากจะให้พ่อปู่ชะตาทิพย์เนี่ยช่วยดูอนาคตให้หน่อยเจ้าค่ะ ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อได้ขอทำพิธีเชิญองค์ปู่ลงสักหน่อย
เจ้าค่ะ ทำไมองค์ปู่มาแบบนี้เจ้าคะ
ขอโทษทีลืม <laughs> ก็ข้าเห็นอนาคตไงอนาคตอันอีกไม่ไกลนี้ด้วย
โอ้ แล้วมันจะร้ายแรงไหมเจ้าคะ
ร้ายแรงสิปัญหาระดับโลกเลยนะ
โอ้
Climate change รู้จักไหม <laughs> หน้าตาอย่างนี้ไม่รู้จักไปดู ใช่แล้วครับ climate change ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของอนาคตด้วย เพราะตอนนี้โลกของเรากำลังสุ่มเสี่ยงไปสู่วิกฤตการณ์โลกร้อนแล้ว ซึ่ง climate change นั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ทุกคนทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ
สาเหตุมาจากอะไรหรือเจ้าคะ
มีหลายสาเหตุเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้า การใช้เชื้อเพลิงมากเกินไป และใช้จนเกินความจำเป็น นอกจากนี้การเผาขยะ เผาพื้นที่ทำการเกษตร ทิ้งขยะลงแม่น้ำ พฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ ตัวดีเลย
อนาคตจะเป็นยังไงที่ฉันจะลำบากไหมเจ้าคะ
โลกต้องพึ่งพาพวกเขาแล้วล่ะ